เราก็จะพบว่า ผู้หญิงน่ะมีโอกาสเกิดเส้นเลือดขอดสูงกว่าผู้ชาย 2 ต่อ
อา
1 เหตุผลที่เป็นเพราะว่ามันเขาเรียกว่า
ครับ
ระดับฮอร์โมนในเอสโตรเจนเลเวลในกระแสเลือดของผู้หญิงเนี่ยมันมีการแปรปรวนมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตั้งแต่วัยรุ่น
ครับ อา
การตั้งครรภ์ แล้วก็การเลี้ยงลูกด้วยนม
ครับ
breastfeeding แล้วก็ถึงระยะที่มีประจำเดือน พวกนี้ทำให้ระดับของเอสโตรเจนมันจะเปลี่ย
ครับ อา
นการเปลี่ยนแปลง ของเอสโตรเจนในกระแสเลือดเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อผนังเส้น
ครับ
เลือดทำให้ผนังเส้นเลือดมันอ่อนแอ
ครับ
ก็เป็นบ่อเกิดให้เกิด เส้นเลือดขอด
ครับผมสวัสดีครับนี่คืออัปเดตสุขภาพกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์3อินเตอร์ครับวันนี้มาคุยกันเรื่องของเส้นเลือดขอดฮะนี่คือปัญหาที่หลายท่านนะฮะเฉพาะผู้หญิงอาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นใจเพราะว่ามันอาจจะมีผลต่อเรื่องของความสวยงามได้แต่นอกเหนือไปจากความสวยงามคุณผู้ชมครับมันยังมีความเสี่ยงถ้าเกิดว่าเราทิ้งเอาไว้นะครับอาจจะมีความเสี่ยงก่อให้เกิดโรคอื่นๆได้ครับการรักษาต้องทำอย่างไรบ้างต้องมาฟังจากคุณหมอครับวันนี้ผมพูดคุยนะฮะกับนายแพทย์บุญศักดิ์อิสาสวินครับศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรงพยาบาลจุฬารัตน์3อินเตอร์ครับคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอผมเกริ่นไว้เมื่อสักครู่ว่าเส้นเลือดขอดอาจจะมีทั้งความกังวลเรื่องของความสวยงามใช่ไหมฮะหรืออาจจะมีอาการต่างๆตามมาได้อยากให้คุณหมออธิบายก่อนว่าเส้นเลือดขอดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
เส้นเลือดขอดมันก็คือภาวะที่เส้นเลือดมันโป่งพอง
อา
โป่งพองขยายตัวขึ้นแล้วคดเคี้ยว
ครับ อา
อยู่ในชั้นใต้ผิวหนัง
ครับ
นะถ้าเรามองจากข้างนอกมาเนี่ยก็จะเห็นมันเป็นกลุ่มกระจุกเส้นเลือด นะเส้นเลือดนะแล้วก็เป็นมีสี
อืม ฮะ
ม่วงน้ำเงินอะไรเงี้ยนะ
ครับ อา
ส่วนใหญ่แล้วก็เกิดขึ้นที่ขา
ครับ
สาเหตุที่มันโป่งพองได้ก็เพราะว่ามันมีความดันในหลอดเลือดมันสูงขึ้นนะความดันที่สูงขึ้นเกิดจากอะไรอ่ะเกิดจากการที่มันมีการเลือดมันไหลที่ย้อนกลับมากองทำให้
อา ครับ
มันมีความดันสูงขึ้น
อา
โดยปกติแล้วเส้นเลือดดำเลือดดำเนี่ยมันจะไหลเข้าไปที่หัวใจ
ครับ
มันก็ต้องอาศัยการที่มันจะโฟขึ้นไปบนเนี่ยโดยการบีบตัวของกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อต้องแข็งแรงนิดนึงมี
อา อ๋อ ครับ
muscle tone กันดีนิดนึงอันที่สองมันจะมีเว้าคือลิ้นน่ะลิ้นในหลอดเลือดเป็นตัวป้องกันไม่ให้เลือดมันไหลย้อนกลับมา
อา ครับ อ๋อ
เราจะพบว่า ผู้ที่เป็นพวกนี้พวกเส้นเลือดขอดเนี่ยจะมีความผิดปกติที่ผนังเส้นเลือดกับตัวลิ้นของ
ครับ
หลอดเลือดนะ
ครับผม
มันมีการรั่ว
อา
ยืดนะความยืดหยุ่นมันเสียไป
ครับ
มันรั่วเลือดก็เลยย้อนกลับมา reflux ลงมาข้างล่าง
อ๋อ
ก็ทำให้ มีมากองอยู่ตรงข้างล่างแล้วก็ทำให้มี pressure มันสูงขึ้นแล้วก็
ครับ
ดันให้หลอดเลือดมันโป่งขึ้นมา
อ๋อคือปกติคือเหมือนกับมันทำงานให้ปกติแล้วก็เลยดันออกมาเห็นชัดเงี้ยนะครับมันมีสาเหตุจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราไหมครับเช่นยืนนานเกินไปเล่นกีฬาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีผลไหมครับ
มีผลแน่นอนมีผลแน่นอน
ครับ
หมายถึงว่า ปัจจัยที่ก่อให้เกิดปัจจัยให้ก่อเกิดเส้นเลือดขอดนะฮะปัจจัยมันก็มีหลายสาเหตุนะ
อาใช่ใช่ครับ ครับ
ที่ทำให้ก่อให้เกิดเส้นเลือดขอด โดยความจริงแล้วเนี่ยเราก็ไม่ทราบสาเหตุมันนะแต่ก็มีปัจจัยที่ก่อให้เกิด
อา ครับ
เส้นเลือดขอดขึ้นมาอันประการแรกคือเรื่องของ
อา
family history คือเรื่องของกรรมพันธุ์
ครับ อ๋อเหรอครับ
กรรมพันธุ์นี่กรรมพันธุ์ครับกรรมพันธุ์ก็พบว่า
อา
พ่อแม่เป็นโรคเส้นเลือดขอด
ครับ
โอกาสสมาชิกในครอบครัว ก็มีโอกาสจะเป็นโรคเส้นเลือดขอดสูงกว่าบุคคลทั่วไปครอบครัวทั่วไป
อา อาอ๋อผมเข้าใจว่านึกว่าเฮ้ยยืนนานอย่างเดียวมันจะเป็นผลแต่ว่าพฤกรรมพันธุ์ก็มีส่วนด้วยอะ
ก็มีส่วนมากเลยนะฮะส่วนมากส่วนใหญ่จะเจอกรรมพันธุ์
อืม ครับ
อันที่สองที่ factor ที่สองปัจจัยที่สองคือเรื่องของเพศ
ครับ
แล้วก็พบว่า ผู้หญิงเนี่ยมีโอกาสเกิดเส้นเลือดขอดสูงกว่าผู้ชาย 2 ต่อ
อา
1 เหตุผลที่เป็นเพราะว่ามันเขาเรียกว่า
ครับ
ระดับฮอร์โมนในเอสโตรเจนเลเวลในกระแสเลือดของผู้หญิงเนี่ยมันมีการแปรปรวนมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตั้งแต่วัยรุ่น
ครับ อา
การตั้งครรภ์ แล้วก็การเลี้ยงลูกด้วยนม
ครับ
breastfeeding แล้วก็ถึงระยะที่มีประจำเดือนพวกนี้ทำให้ระดับของเอสโตรเจนมันจะเปลี่ย
ครับ อา
นการเปลี่ยนแปลง ของเอสโตรเจนในกระแสเลือดเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อผนังเส้น
ครับ
เลือดทำให้ผนังเส้นมันอ่อนแอ
อืม ครับ
ก็เป็นบ่อเกิดให้เกิด เส้นเลือดขอด
ครับผม
อันที่ สามคือเรื่องอ้วนนะ
อา
คนอ้วนนี่ก็ เกิดโรคเส้นเลือดขอดได้ง่ายเพราะว่าพวกนี้จะมีการคั่งของการไหลเวียนเขาเรียกการไหลเวียนของโลหิต
ครับ
ของแถวบริเวณขานี่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ
นะค่อยดีอะไรนะ ก็มีการคั่งของเลือดและทำให้ pressure ในกระแสเลือด ในหลอดเลือดมันสูงขึ้น
ครับอืม
อันที่สี่คือเรื่องของการออกกำลังกาย lack of exercise พวกที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยเนี่ยพวกนี้มันก็อย่างที่พูดการไหลเวียนโลหิตมันไม่ค่อยดีนะแล้วก็
อา ครับ
muscle tone มันไม่ค่อยดี
อา
ก็จะเป็นต้นเหตุให้เกิด เส้นเลือดขอดได้ง่าย
ครับอืม
อันที่ห้า
ครับ
คือเรื่องของที่คุณพูดมาเนี่ยการยืนการนั่งยืนท่าเดิมนานๆเนี่ยมันก็ทำให้การไหลเวียนของโลหิตมันไม่ดีโดยเฉพาะพวกที่ยืนนานๆมันจะซ้ำเติมด้วยแรงดูดของโลก gravity มันจะทำให้การไหลเวียนไม่ค่อยดีขึ้นนะ
อาๆ ครับ อา ครับ อืม ครับ
อันต่อไปก็เรื่องของการสูบบุหรี่นะ smoking
ครับ อ๋อเหรอครับ
มีส่วนด้วย เพราะว่าเขาพบว่านิโคตินเนี่ยมันจะไปทำลายไอ้ผนังเยื่อบุของหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดมันอ่อนแอ
ครับ อืม ครับ
มันก็เกิดเส้นเลือดขอด
ครับผม
อันที่ข้อสุดท้ายก็น่าจะเป็นเรื่องของอายุ พออายุมากๆไป มันก็เป็นความเสื่อมของร่างกายนะ
อา
มันก็เป็นบ่อเกิดให้เกิดเส้นเลือดขอดได้
ครับอืมสรุปได้อย่างงี้ไหมครับก็มีทั้งพฤติกรรมนะการใช้ชีวิตใช่ไหมครับอายุ
อ่า ใช่
ฮอร์โมนแล้วก็กรรมพันธุ์
ใช่ถูกต้องครับ
อา ที่มีผลทำให้เราเกิดได้
ใช่ครับ
ถ้าสมมุติผมเป็นเส้นเลือดขอดแล้วทิ้งเอาไว้นานๆเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์หรือผลกระทบกับอื่นๆตามมาเช่นโรคแทรกซ้อนหรืออันตรายร้ายแรงอื่นๆอีกไหมครับ
ก็เราพูดถึงเรื่องอาการก่อนที่เส้นเลือดขอดจะทำให้เกิดอาการ
ครับ อา
นอกจาก unsightly คือการที่ดูไม่สวยงามที่คนไข้จะต้องมาหาหมอเรื่องก็ยังมีอาการที่อาจจะต้องมาหาพบแพทย์ก็คือเรื่องของมีคนไข้เขาเรียกมันมีความรู้สึกหนัก
ครับ
heaviness มีทายขาเมื่อยเขามาก็มาอธิบายเอ๊ะทำไมขาผมรู้สึกหนักมันเมื่อยขาตลอดเลย
อ๋ออา ครับ อ๋อ ครับ
อันต่อไปคือเรื่องของมีมันเจ็บมีการปวดที่ขานะมีการขา
ครับ
ต่อไปก็มีของเรื่องของการคันเอ๊ะคันมันก็เป็นโรคผิวหนังที่ขาต้องเกาตรงตำแหน่งที่เป็นเส้นเลือดขอดแล้วเนี่ย
อืม อาๆ ครับ
itching คันนะ
อา
มีคันอันที่ต่อไปก็เกี่ยวกับสีผิวหนังมันเปลี่ยนไป
ครับ
นะมี hyperpigmentation ตรงบริเวณ
อืม
ที่ปลายขานะ
ครับ
ปลายขาก็ ไอ้พวกนี้มันก็เป็นอาการจะอาจจะไปก็มันจะมีพวก การที่เป็นกล้ามเนื้อมันเกิดตะคริวได้ง่าย
ครับ
นะโดยเฉพาะตอนคืนเนี่ยเป็นตะคริว
อ๋อเหรอครับ
ได้
อ๋อก็เป็นสาเหตุของจากเส้นเลือดขอดเหมือนกัน
ของ เส้นขอดได้นะจะมีก็เป็นอาการหนึ่งของเส้นเลือดขอด
อืม ครับอืม
แล้วก็ คือขาบวมที่มาด้วยขาบวมไข้นะโดยเฉพาะตรงเหนือข้อเท้าขาบวมนะพวกนี้ก็แนะนำว่าน่าจะมาพบแพทย์
อาๆๆครับ
เพื่อจะตรวจให้วินิจฉัยให้แน่นอนแล้ว
อืม อ๋อผมเข้าใจว่าเส้นเลือดขอดอาจจะเป็นแค่แบบเส้นเลือดโป่งออกมาแต่จริงๆแล้วมันมีอาการมากกว่านั้น
มากมายนะฮะ
อาคือแต่ละ level ก็ต้องมาปรึกษาคุณหมอถูกไหมครับอืมถ้าทิ้งเอาไว้นานๆอันตรายไหมครับ
ใช่ถูกต้อง ก็มันก็ โดยทั่วไปแล้วตามหลักมันก็ไม่ค่อยจะนะแต่ถ้าเราไม่รักษาเลยนะ
ครับ
ปล่อยให้มันลุกลามมากขึ้นเนี่ยมันก็เกิดเขาเรียกภาวะแทรกซ้อน complication จากเส้นเลือดขอดได้
ครับผม
ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวเหมือนกัน
อา
เช่นประการแรกคือเรื่องของผิวหนังผิวหนังนี่มันจะมีเขาเรียกว่าผิวหนังมันเกิดเป็นแผลเป็นผื่นคันชนิดที่เรียกว่าเอ็กซิมามีผิวหนังจะหนาสีจะเข้มและมีการคันเกาที่หนังก่อนการอักเสบของผิวหนังนี้อาจจะลุกลามไปถึงชั้นไขมันข้างล่างทำให้ไขมันมันหนาอักเสบเกิดภาวะที่เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ครับ ครับ อา
lipodermatosclerosis คือ
ครับ
หนังหนาหนังหนาเป็นหนังหนานะแต่ที่ขา
อ๋อ ครับ
นี่อันที่สองคือมันจะก่อให้เกิดเขาเรียกแผลที่หายยากแผลพวกนี้หายยากเขาเรียก
ครับ
venous ulcer
อืม
พวกนี้รักษาโอ้โหมันเป็นเดือนๆเป็นปีๆที่ไม่หายเลยนะ
อ๋อ
แล้วก็อาจจะซ้ำเติมด้วยการติดเชื้อเข้าไป
ครับอืมครับ
อันที่สามที่มันจะทำปัญหาคือเรื่องของที่เรียกว่า venous stasis คือเลือดดำมันไหลช้าลง การที่มันไหลช้าเนี่ยมันจะทำให้เกิดเป็นลิ่มเลือดนะ blood clot ในหลอดเลือด
อืม ครับ
และทำให้เกิดไอ้บริเวณนั้นนะที่เลือดที่เส้นเลือดขอดเนี่ยมันมีอักเสบถ้าอยู่ที่ผิวเขาภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า superficial thrombophlebitis
ครับ
นะการอักเสบเนี่ยมันก็จะมีการปวดบวมแดงร้อนที่บนตำแหน่งที่มันอักเสบนะที่ขาเราเนี่ย
อา ครับ
การอักเสบนี่นะนอกจากนี้มันยังลุกลามอาจจะลุกลามไปที่ชั้น เส้นเลือดดำลึกๆในกล้ามเนื้อ ซึ่งก่อให้เกิด เขาเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า deep vein thrombosis นะเป็นการแข็งตัวของเลือดในเส้นเลือดดำลึกๆนะ
ครับ
ไอ้แล้วก็นอกนี้ไอ้ ลิ่มเลือดที่เกิดในเส้นเลือดดำลึกๆเนี่ยอาจจะหลุดลอยไปตามกระแส
อ๋อ
เลือดเนี่ยนะเข้าไปที่หัวใจผ่านไป
ครับ
ที่ปอด
ครับ
ไปจุกเส้นเลือดในปอด
โอ
โอ้อันตรายนะ
้ อาๆๆ
เพราะมันก็เกิดภาวะที่เรียกว่า pulmonary embolism ได้นะ
อ๋อแปลว่ามันมีอันตรายถ้าเกิดทิ้งเอาไว้ถูกไหมครับ
ทิ้งเอาไว้นี่นะ
ปัจจุบันมีวิธีการรักษาไหมครับเส้นเลือดขอด
วิธีการรักษาก็มีหลายวิธีนะหลายวิธีนะก็แล้วแต่วิธีเราจะเลือกวิธีไหนก็ขึ้นอยู่กับ
ครับ
ให้แก่ผู้ป่วยให้ก็ขึ้นอยู่กับ
อาการนี้เหรอครับ
ความแรงของเส้นเลือดขอดนะ
อ๋อครับ
แรงแล้วก็ ผลของ Doppler ultrasound นี่เป็นวิธีการเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการ detect เส้นเลือดขอดได้ดีสุดนะเส้นเลือดขอดตอนนี้ก็ปัจจุบันก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยแพทย์ได้เยอะ
ครับอืม ครับ
สมัยก่อนนี่มันเส้นเลือดขอดนี่บางทีมันถ้าผู้ป่วยมาหาเราการตรวจร่างกายมันซับซ้อนยุ่งยาก
ครับ
นะตรวจต้องดูการ flow ของเลือดว่า
อืม
มันเสียตรงไหนตรงไหนอะไรเนี่ย
ครับ
แต่ปัจจุบันเรามีตัวเครื่องมือ Doppler ultrasound เนี่ยก็จะช่วยในการวิจัยช่วยในการดูว่าเส้นเลือดมัน
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงมีผิดปกติอยู่ตรงไหนได้
อา
ดี
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้แล้วก็ขึ้นจากผู้ป่วย
ครับ
ว่าเขา พึงพอใจวิธีไหนหลังจากที่หมอให้คำอธิบายถึงแนวทางการรักษาข้อดีข้อเสีย
อืม
และทางเลือกอะไรเงี้ย
ครับ
นะแล้วก็ถ้าเขาตกลงไงแล้วก็ ให้การรักษาเขานี่การรักษาก็มีหลายวิธีนะ
ครับ ครับ
มันวิธีแรกก็ง่ายๆก็คือการที่ให้คนไข้เขาสวมถุงน่อง ซึ่งเป็นถุงน่องพิเศษนี่
อา
นะตอนนี้เขาเรียกว่า
ครับ
compression stocking นะใส่ถุงน่องถุงน่องนี่มันต้องเป็นแบบที่ medical grade หมายความว่า เขาคำนวณ pressure ในการกดนะ
อ๋ออาๆๆๆครับ
กดให้มั นมีนะมาให้เส้นเลือดมันแฟบแล้วก็
ครับ
มัน มีการ pumping ได้นะเวลาเราขยับตัวกล้ามเนื้อขยายนะฮะขยับตัวเหยียบไปเนี่ยกล้ามเนื้อเป่งมาเนี่ยมันปั๊มมา
อาๆ ครับ
pressure ที่เขาคำนวณมาให้ใช้ก็ ประมาณ 23-32 มิลลิลิตรต่อหลอดมิลลิลิตรต่อหลอด
ครับ อาอันนี้ก็จะง่ายหน่อยก็คือแค่สวมถ
แค่สวูมแต่แค่สวมเนี่ย
กไหมครับ อาแล้วมีวิธีอื่นไหมครับ
ที่อื่นก็มีเช่นการฉีดสารเคมี sclerosant
ครับ
ซึ่งเป็นไปฉีดเข้าไปแล้วมันก็ทำให้เส้นเลือดมัน spasm มันคือมันเกร็งแล้วก็มัน
อา
collapse มันหนีบมันติด
ครับ
เขาเรียกว่า sclerotherapy
อา
เป็นก็มีสารอันนี้ก็
คือเหมือนฉีดเข้าไป
ทำฉีดในเส้นเลือดนะ ก็เหมาะกับเส้นเลือดเล็กๆนะเช่นที่เรียกว่า
ครับ
spider vein อะไรพวกนี้แล้วก็
อา
เส้นเลือดที่มีขนาดโตปานกลางอะไรอย่างเงี้ยนะก็ฉีด
ๆครับ อืมครับ
การวิธีต่อไปก็วิธีก็เขาเรียกว่าการใช้ แสงเลการใช้เลเซอร์การใช้ความถี่คลื่นวิทยุอะไรอย่างเงี้ยนะพวกนี้ต้องแทงสายนี้เข้าไปในเลือดใน
ครับ ครับ
หลอดเลือดแล้วก็ปล่อยเลเซอร์
อืม
หรือไอ้ radiofrequency เข้าไปเป็นความร้อนจะก็จะทำลาย
ครับ
เยื่อบุ
อา
นะเพราะนี้มันจะมีเขาเรียกมีขนาดของ คลื่นที่ใช้ว่าเท่าไหร่
ครับ อืม
ให้พอดีกับที่จะไปทำลาย
ครับ
การรักษาต่อไปคือการผ่าตัด
ครับ
นะผ่าตัดก็เป็นวิธีดั้งเดิมนะก็เราก็ยังแต่ ค่อนข้างจะเขาเรียกว่ามันรุนแรงนิดนะ invasive แล้วก็เกิดแผลเป็นได้นะเพราะผ่าต้องผ่าหลายตำแหน่งผ่าอะไรก็จะ
อืม ครับ ครับ
เอาไปรูดเอาเส้นเลือดที่มันเสียเนี่ยออก
ครับ ครับเห็นบอกมีอีกหลายวิธี
มีวิธีก็มีหลายวิธีก็มีจริงคือการใช้ ความถี่ที่ใช้ อุลตราซาวด์ช่วยแต่นี้ไม่ต้องผ่าตัด
ครับ
ไม่เป็น
อา
non invasive อุลตราซาวด์ก็จะช่วย detect คือเส้นเลือดที่มันเสียเนี่ยแล้วก็ยิงคลื่นเข้าไปทำลาย
ครับ
นั่นก็เรียก
อา
HIFU
อ๋อ
นะ
มีวิธีหนึ่งที่ผมไม่ได้ยินมาคือฉีดกาวนี่คือยังไงครับ
ก็วิธีสุดท้ายที่จะกล่าวถึงคือการฉีดกาวทางการแพทย์เข้าไปนะฮะกาวนี้ก็เข้าไปฉีดเข้าไปบล็อกมันไม่ให้เลือดมันย้อนเราก็ลองดูใช้เราต้องทำ
อา ครับ
อุลตราซาวด์เช็คให้แน่นอนว่า
อา
เส้นนี้มันเสียมีการลิ้นมันเสียลิ้นเอวที่มันปิดกั้นเสียมันมีการ
ครับ
flow กลับแล้วเส้นเลือดขยายตัว
อืม
แล้วก็จะฉีดไอ้กาวตัวนี้เข้าไป
ครับ
นะ
ครับ
กาวตัวนี้ก็มีชื่อว่า cyanoacrylate
ครับ
กาวนะ
อืม
ชื่อคล้ายกับกาวตาช้างที่เราใช้ติดกันนะ
อ๋อ แต่นี่เป็นกาวทางการแพทย์อา
แต่ นี่เป็นกาวในแพทย์คนละตัว
อา ครับคือแต่ละวิธีจะเลือกยังไงก็คือต้องมาปรึกษาคุณหมอก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องฮะนะให้
อา
มา ให้หมอตรวจทำซาวอุลตราซาวด์เช็ค
ครับ
แล้วก็ แนะนำวิธีการรักษาที่แต่ละอย่างที่พูดไปเนี่ย
อืม
อะไรที่จะเหมาะสมกับคนไข้เหมาะสมกับตัวคนไข้นะคนไข้ ถ้าเหมาะสมก็ให้เขาตัดสินใจ
ครับ อา ครับท้ายนี้คุณหมออยากขอคำแนะนำหน่อยเพราะเผื่อบางคนแบบไม่อยากเป็นปัญหาเส้นเลือดขอดเนี่ยไม่อยากมารักษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ให้ไป
มีวิธีการดูแลตัวเองไหมให้แบบเราห่างไกลจากปัญหาพวกเส้นเลือดขอดพฤติกรรมการใช้ชีวิตการกินอะไรอย่างเงี้ยมีคำแนะนำไหมครับ
ก็มีแน่นอนนะเพราะว่านี่มัน
อา
ก็เหมือนกับป้องกันนะแต่ก็มันไม่ได้
ครับ
100% ก็ทำให้ risk มันในการเกิดเนี่ยมันต่ำลง
อา
ก็เช่นเราก็ต้องการให้มันมีก็เรียกว่าการไหลเวียนของเลือดมันดีขึ้นนะแล้วก็ให้
ครับ อา
muscle tone มันดีขึ้นก็
ครับ
อันแรกก็คือนอกจากนี้เราก็มี คือเรื่องการออกกำลังกายนะสำคัญนะสำคัญเราต้องออกกำลังกายให้เป็น
อา อ๋อ
ตลอดเป็น
ครับ อืม
สม่ำเสมอนะ
ครับ เอาคือง่ายๆคือปรับวิธีการใช้ชีวิตทำยังไงก็ตามให้เส้นเลือดมันไหล
ใช่
flow ตามปกติเนี่ยเหรอครับอา
ได้เลยนะฮะ ต่อไปก็อาจจะแนะนำให้ใส่ถุงน่อง
ครับ
อย่างที่กล่าวไป
อา
ต้นนะใส่ถุงน่องไอ้ compression stocking
ครับ
ต่อไปก็เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าต้องยกขาสูงนะยกขาสูงเวลาเรานั่งนี่ก็ควรจะนั่งแบบมีเก้าอี้ข้างหน้าให้ยกขาให้มันสูงเหนือกว่าเอวนิดหนึ่งอะไรเนี่ยนะแล้วหรือว่านอนแล้วก็เอาหมอนข้างหรืออะไรมันหนุนขาให้สูงขึ้น
อืม อ๋อที่เขาเอา อาๆๆๆๆ อ๋อ
นะ
ส่วนช่วยได้เหรอครับ
เชิญด้วยนะเป็นการป้องกันก็
อา อืม
ป้องกันแล้วก็เกี่ยวกับ เรื่องของการยืนหรือนั่งเนี่ยท่าเดียวเนี่ยก็ให้เปลี่ยนพฤติกรรมให้มีการขยับแค่นะ
ครับ อา
ขยับตัวการอาหารก็เขาแนะนำให้ทานอาหารที่มีไฟเบอร์อะไรมากๆนะ
ครับ อืม
แล้วก็ควบคุมน้ำหนักอย่าให้อ้วนมากเกินไปอะไรแบบนี้
ครับ
แล้วก็การแต่งกายก็ควรจะใส่เสื้อผ้าที่มัน หลวมๆหน่อยสบายหลวมๆไม่ใช่คับมือฮะแล้วก็ถุงเท้าอะไรพวกนี้ก็ถุงเท้าก็ไม่ใช่รัดแน่นเกินไปผู้หญิงก็แนะนำไม่ควรจะใส่
สบายๆอา อ๋อ
ไฮฮีลอ่ะคือส้นสูงมากๆนะเพราะมันไฮฮีลส้นสูงมากๆก็ไม่ค่อยดี
อาๆๆ อ๋อ ครับ อืม
เพราะทำให้การไหลเวียนของเลือดที่แถวน่อง
ครับ
มันไม่ค่อยดี
อ๋อมีความเสี่ยงทั้งหมดเลย
ยังความเสี่ยง
นะครับ ก็ปรับพฤติกรรมนะคุณผู้ชมครับพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยนะฮะอยู่ในท่าทางที่เหมาะสมนะครับแล้วก็พยายามทำให้เส้นเลือดเนี่ยมันไหล flow ตามปกตินะครับดูแลตัวเองด้วยแล้วก็เลือกรับประทานอาหารด้วยนะฮะอย่างที่คุณหมอแนะนำก็คือว่าทานตัวของไฟเบอร์เยอะๆนะครับถ้าเกิดสมมุติสงสัยว่าเอ๊ะจะเป็นปัญหาเส้นเลือดขอดหรือเปล่ามีอาการบ่งชี้ลองมาปรึกษาคุณหมอได้นะครับนี่คือข้อมูลดีๆนะฮะในการดูแลสุขภาพนะครับกับอัปเดตสุขภาพกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์3อินเตอร์ครับ